สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้ในวันนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ แล้วก็เม้นรับพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้ขอให้ลูกดวงทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ให้เรียบร้อยและขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะของคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ประจำเดือนตุลาคมพ.ศ. 2566 นะคะ จะมาดูในเรื่องการงานการเงินชีวิตคู่คนที่มีครอบครัวคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนโสดสนิทในด้านสุขภาพโชคลาภและเรื่องการเงินว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของหมอ อยากจะเตือนหรือบอกกล่าวอะไรกับคุณขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำอันดับแรกนะ คุณลูกดวงตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ ขอหมอนิ่มอนุญาตจับไพ่สักครู่เพื่อเป็นการเปิดดูดวงนะ สักครู่นะคะ มาดูกันเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เรามาดูกันเลยเนาะพื้นฐานดวงว่าจะเป็นอย่างไรบ้างมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะ ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างสวยนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะ เรามาดูกันเลยค่ะ สิ่งที่หมอบอกในเรื่องการงานนะคะ มีสติมีสมาธินะคะทำอะไรคิดอ่านการอะไรขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาในไพ่ใบนี้คือคุณจะมีความสำเร็จนะคะ บอกกล่าวองค์พระพรหมนะคะ หรือเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการทำงาน ถ้าเกิดคุณทำงานอยู่บริษัทห้างร้าน พวงมาลัยสักพวงหนึ่งน้ำเปล่าสักแก้วหนึ่งบอกท่านนะคะ เอาเลิกเอาชัยนิดนึงเรื่องการงานจะดีขึ้นการงานการเงินมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องการงาน อะไรที่มันติดขัดมันกำลังจะหมดไปนะคะ มีความทุกข์ความไม่สบายใจหรือความกังวลเนี่ยทุกอย่างมันจะดีขึ้น คุณสามารถเอาชนะความรู้สึกตัวคุณเองได้ แต่อย่าใจร้อนหรืออารมณ์ร้อนบางครั้งผีผามมากเกินไปไม่ดี การทำงานเป็นหมู่คณะในการใช้ความคิดร่วมกันเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ สามารถนำไอเดียดีๆ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในการนำเสนอผลงาน อาจจะเป็นคนที่มีเขาเรียกอะไรนะ อาจจะอนาคตอันใกล้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้วก็ได้สิ่งที่หมอบอก แต่ไม่เห็นชัดเจนนะคะคุณเป็นคนที่มีสติสมาธิหรือว่าการสวดมนต์ไหว้พระของคุณเนี่ยในการปฏิบัติในแต่ละวันของคุณเนี่ยโอกาสที่จะนำพาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนำพาสิ่งที่คุณได้ด้านการทำงาน คุณจะมีสติหรือสมาธิมากขึ้นแล้วเงินทองมันก็จะมากับเรื่องการงาน เพราะช่วงนี้ถ้าเกิดคุณมองหางานหรือว่าเล็งดูงานอะไรใหม่ๆเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้หรือดีลงานกับคนที่คุณคิดไว้นะคะ บริษัทยักษ์ใหญ่เนาะบริษัทยักษ์ใหญ่หรือที่เป็นหลักเป็นการได้ สิ่งที่หมอบอกการต่อรองการเจรจาดีในไพ่คนนี้เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์องค์พ่อพระพิฆเนศขึ้นมาแล้วนะคะ การช่วยเหลือการอุปถัมภ์ดีมากนะคะ คุณฟันฝ่าอุปสรรคได้แต่ขอให้สู้กัดฟันสู้นิดนึงที่หมอบอกนะคะ เดือนนี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มันดีก่อนปลายปีที่หมอบอกเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ มาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้ต่างคนต่างเป็นเสาหลักให้กันหรือว่ามีความอุปถัมภ์ค้ำชูกันมากขึ้นนะคะอารมณ์โกรธน้อยใจงอนอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆสามีภรรยาเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวเราก็เคลียร์ปรับปรุงได้นะคะไม่มีอะไรน่าห่วงเรื่องการเงินการเก็บหอมรอมริบนะคะว่าจะเป็นสามีเก็บหรือภรรยาเก็บมีค่าเท่ากันเพราะว่าถ้าเกิดใช้อะไรคุณจะใช้เงินเป็นก้อนนะคะทั้งคู่เพราะว่ามันอาจจะมีการนิวเลตทำบ้านใหม่หรือว่าอยากซื้ออะไรบางอย่างเข้าบ้านที่หมอบอกมันอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่นิดนึงนะคะแต่การลงทุนน่ะมัน ความสุขของเราบางครั้งอ่ะเราไม่ได้เขาเรียกว่าทำงานไม่ใช่ว่าเก็บเงินอย่างเดียวจนไม่ใช้หรือคิดตะหนี่ทีเหนียวนะคะบางครั้งอาจจำเป็นจะต้องใช้บ้างคุณก็ต้องใช้ในสิ่งที่ใช้แล้วมีความสุขกับตัวเองกับครอบครัวมันไม่ผิดที่หมอบอกดีกว่าเราไปสำเร็จเทเมาหรือว่าไปเที่ยวเตะเดี๋ยวหมดเงินไปวันๆไม่ได้อะไรที่หมอบอกถ้าเป็นซื้อความสุขให้ตัวคุณเองบ้างก็ทำไปค่ะมันไม่ได้เสียหายที่หมอบอกในไพ่ใบนี้เนาะมาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้คุณรู้สึกว่าเปิดใจนะคะอาจจะเป็นการพูดคุยกับคนเก่าที่วนกลับมาใหม่ก็ได้หรือว่าอารมณ์ยังแปรปรวนยังไม่แน่นอนหรือชัดเจนเนี่ยแต่ถ้าเกิดคุณนิ่งมากขึ้นเนี่ยคุณจะหาคำตอบได้ด้วยตัวเองคุณเองว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือกนะที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้คุณมีโอกาสที่จะชัดเจนกับความรักนะคะในเดือนนี้คนที่ยังโสดไม่สนิทเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอคนที่มันใช่หรือศีลเสมอกันหรือเรารู้สึกโอเคเขาอาจจะหยิบยื่นข้าวของมีค่าให้เราหรือว่าบางคนบางกรณีถ้าให้หมอจะพูดว่าขอตกลงเป็นแฟนกันก็ได้ในเดือนนี้มันมีโอกาสสูงนะคะสำหรับคนที่เกิดวัน คนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ที่หมอบอกโชคดีนะคะสิ่งดีๆเข้ามาเยอะเหมือนกันจะบอกว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งที่น่าอิจฉาก็ได้ในเดือนนี้ค่ะ สำหรับคนที่โสดเนี่ยในไพ่ขึ้นมาก็มีความรู้สึกว่ามันทั้งโกรธทั้งเกลียดและทั้งรักในเวลาเดียวกันกับคนเก่าคุณรู้สึกว่าไม่แน่ใจเหมือนเวลาจะลืมเขามันกลับจำเวลาจะจำมันกลับลืมลักษณะประมาณนี้มันมีหลายอารมณ์ในเวลาเดียวกันถ้ายิ่งกลางคืนยามวิกาลจะคิดถึงนะคะมีความรู้สึกคิดถึงถ้าแบบว่าเวลาที่อยู่ว่างๆนิ่งๆมันจะรู้สึกไม่พอใจเขาถ้าเกิดเลิกกันด้วยบุคคลที่3หรือว่ามันมีปมปัญหาในด้านของปัญหาต่างๆเนี่ยหมอบอกเลยว่าให้เวลากับตัวเองเยียวยาตัวเองนิดนึงรักและเคารพตัวเองก่อนสิ่งดีๆมันเข้ามาแน่นอนแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนกับความรักไม่ต้องไปวิ่งตามหาความรักค่ะสิ่งดีๆมันรอเราอยู่รอบกายแต่ขอให้เรารักตัวเองก่อนสิ่งที่หมอบอกนะคะ เก็บรักษาความรู้สึกเราไว้ให้ดีๆนะคะสิ่งดีๆมันจะเข้ามามาดูในด้านของ โชคลาภการเงินนะคะคุณจะเป็นคนที่เก็บเงินเก่งในเดือนนี้รู้สึกว่าได้มาหามามันมีบางอย่างที่ต้องจำเป็นต้องใช้จริงแต่จะรู้สึกตะหนี่ทีเหนียวนะคะมีความรัดกุมในเรื่องการเงินมากขึ้นเพราะว่าอยากเก็บหอมรอมริบหรือว่าทำอะไรที่มันจริงจังกับชีวิตบางคนอาจจะมองถึงลู่ทางในเรื่องของการทำธุรกิจใหม่ๆหรือเปิดแฟรนไชส์อะไรบางอย่างที่เราทำแล้วมีการนำเสนอผลงานเนี่ยมันไปในทิศทางที่ดีแล้วก็จะเงินมันเข้ามาพร้อมกับงานมันมีโชคช่วยอำนวยทรัพย์เราอะถ้าเราไปขอหรือเราไปมูมาเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นแต่ก็บวกกับการคิดดีทำดีปฏิบัติการใส่บาตรพระทำบุญทุกอย่างมันเห็นผลหมดแม้กระทั่งการนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านมันก็เป็นผลนะคะทุกอย่างที่หมอบอกเนาะเดือนนี้ค่อนข้างอู้ฟู่ในเรื่องการเงินนะคะคุณเก็บเงินอยู่หรือพูดง่ายๆว่ามีโอกาสปลดหนี้ปลดสินอะไรที่มันมีหนี้สินอยู่คาราคาซังอยู่คุณจะสามารถปิดได้นะที่หมอบอกค่อนข้างจะชัดเจนเลยเพราะมันมี หลักทรัพย์ความมั่นคงในการเก็บหอมรอมริบการมั่นใจในตัวเราเองว่าเราเก็บเงินได้แล้วเราสามารถใช้หนี้ใช้สินเขาได้ในเวลาเดียวกัน บางคนบางกรณีอาจจะช่วยเหลือ support คนในครอบครัวถามว่าผิดไหมไม่ผิด มันก็จะเป็นบุญกุศลยิ่งคุณให้พ่อให้แม่มากเท่าไหร่คุณก็จะได้รับกลับมาเป็นล้านเท่าเนาะที่หมอบอกค่ะ บุญกุศลที่พ่อแม่บอกหรือพระในบ้านท่านให้พรเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วที่หมอบอก ก่อนจะไปทำบุญอะไรนอกบ้านทำกับพระในบ้านก่อนนะคะ สิ่งที่หมอบอกตัวหมอเองหมอก็ทำกับพระในบ้านเหมือนกันเช่นกันทุกเดือนนะคะ มาดูในด้านของสุขภาพร่างกายเนาะสิ่งที่หมอจะบอกให้ระวังก็คือระวังความร้อนนะคะ ของร้อนทุกชนิดในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นไฟแก๊สนะคะ ไฟแก๊สนะคะ น้ำร้อนนะคะ ทุกอย่างเลยที่หมอเตือนเนี่ยระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็จะระวังในเรื่องของกระดูกหลังเป็นเหตุนะคะ บางทีนอนเส้นพลิกเอ็นพลิกได้นะที่หมอบอกหมั่นออกกำลังกายดูแลสุขภาพมั่งนะคะ โชคลาภถ้าจะได้มาต้องได้มาจากสถานที่ที่เราอยู่อาศัยเป็นบ้านนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนอนหลับนิมิตฝัน หรือว่าเรานั่งสมาธิแล้วท่านมาบอกกล่าวเราได้ มันเป็นได้หลายเหตุหลายปัจจัยเพราะคุณเป็นคนที่มีเซนส์แรงนะที่หมอบอกในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาสิ่งดีๆมาให้คุณความเจริญรุ่งเรืองในก้าวหน้า แต่แค่คลายความรู้สึกความกังวลใจหรือบางทีทำอะไรหยิบจับอะไรเรามั่นใจในตัวเราเองทำไปค่ะ ที่หมอบอกสิ่งดีๆมันรอเราอยู่ อย่าไปเครียดหรือกดดัน ทุกคนมันมีอดีตหมดมันมีทั้งดีและไม่ดี อันไหนที่เราแก้ไขไม่ได้ปล่อยผ่าน อันไหนที่เราอยู่กับปัจจุบันแล้วทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ สิ่งที่หมอบอกมีสติสมาธิให้มาก สวดมนต์นั่งภาวนาหรือนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ5นาที10นาทีขั้นต่ำเนี่ยคุณจะหาทางออกหรือคำตอบให้ชีวิตได้ในชัดเจนที่หมอบอก ไม่มีอะไรที่ไม่ดีนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะถ้าอยากจะทำบุญทำทานสร้างวัดวาอาราม หรือว่าลงศพผ้าห่อศพได้เลยที่หมอบอกนะคะเนี่ยบุญเนี้ยจะเป็นบุญใหญ่ไม่ว่าคุณจะทำ5บาท10บาท1บาทก็มีเป็นบุญกุศลที่คุณได้ทำนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือทำบุญกับพระในบ้านก่อนอันดับแรกที่หมอบอกและสิ่งดีๆมันจะเข้ามาค่ะ หมอนิ่มนะคะกราบอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้บุญรักษาคุณเนาะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองเติบโตนะคะ ขอให้มีแฟรนไชส์นะคะ ใครที่ทำเกี่ยวกับด้านแฟรนไชส์ก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังในอนาคตอันใกล้นี้นะ ประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้เจอคู่ดีศีลเสมอกันเข้ามา ได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ หมออนุโมทนาบุญด้วยนะ บุญรักษาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ